เนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนามต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่จะทรงปลูกเนื่องในวันวิสาขบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตว่าต้นพระต้นพระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์มีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ และที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้เชิญไปปลูกใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยว่าต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรมีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางนี้กระทรวงมหาดไทยได้กำหนดจัดพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรพร้อมกันทั่วประเทศในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถานที่ที่จังหวัดพิจารณารวม เจ็ดสิบเจ็ด แห่ง คือวัด สี่สิบสี่ แห่ง ศาสนสถาน ยี่สิบเอ็ด แห่ง สวนสาธารณะ เก้า แห่ง และอื่นๆ สาม แห่ง วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธสำหรับพุทธศาสนิกชนทุกนิกายทั่วโลกเป็นวันสำคัญในระดับนานาชาติตามข้อมติของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ เพราะเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในศาสนาพุทธสามเหตุการณ์ คือเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า โดยทั้งสามเหตุการณ์เกิดในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก สำหรับต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นต้นไม้ที่สำคัญมีความเกี่ยวเนื่องกับพุทธประวัติ คือพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ณ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลพุทธคยา เมืองพาราณสี สาธารณรัฐอินเดีย เป็นพันไม้ที่พุทธศาสนิกชนสักการะบูชามาตั้งแต่สมัยพุทธกาล